สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ คิดได้เปลี่ยนไปติดดิน บ้านเก่า เข็มรุจิรา ชีวิตพลิก เคยหลงระเริง ใช้เงินวันละล้าน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่มากความสามารถสำหรับเข็มรุจิราช่วยเกื้อ นักแสดงสาววัย สี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งห่างหายไปจากหน้าจอทีวีนานกว่า สอง ปีเลยทีเดียว โดยเมื่อไม่นานมานี้ เธอนั้นได้ออกมาเปิดใจผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ โดยเผยว่าหลังจากที่ทำงานหนักมานานหลายปีตั้งแต่อายุ สิบหกสิบเจ็ด ปี รู้สึกเหนื่อยมาเยอะ รู้สึกขี้เกียจและอยากพัก ก็หายไป สอง ปี เพราะเลือกไปใช้ชีวิตสนุกสนาน เที่ยวเล่น ดื่มกิน และเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศ ไม่รับงานละคร เรียกได้ว่าละลายทรัพย์ที่หามาได้ไปเป็นหลักล้าน แต่ก่อนตนเองนั้นสูญเสียทรัพย์เงินทองไปมากมายกว่านี้ ค้นพบสติตอนที่ตื่นนอนที่บ้านว่าทุกคนออกไปทำงานกันหมด แต่ตัวเราเองล่ะทำอะไรอยู่ ซึ่งหลังจากนั้นก็ได้เข้าสู่เส้นทางธรรมะ โดยคนนั้นได้ชักชวนไป ทำให้ตนนั้นได้ค้นพบว่ามีวิธีการสร้างคุณค่าและสร้างความสุขให้กับตัวเอง ซึ่งทุกอย่างนั้นล้วนแล้วแต่อยู่ในความคิดของเรา ตั้งแต่นั้นมาก็เริ่มปฏิวัติตัวเองใหม่ จากเดิมที่ใช้ของแบรนด์เนม และของแพงๆ ใส่รองเท้าส้นสูงราคา สี่หมื่น และใช้เงินต่อเดือนสูงถึงเดือนละ หกแสน บาท ก็เริ่มเปลี่ยนไป กลายเป็นคนรู้จักใช้เงิน ไม่ยึดติดของหรู และมองว่ากระเป๋าใช้ทำอะไร และเสื้อผ้าทุกตัวไม่ว่าจะราคาไหน ก็เพื่อปกปิดร่างกายเหมือนกันเท่านั้น ซึ่งหลังจากนั้นมาตนจึงนำของทั้งหมดมาขายต่อบนออนไลน์ในราคาเพียงหลักพัน เพื่อให้คนที่ต้องการใช้จริงๆ ซึ่งตนก็มองว่านี่เป็นการแบ่งปันให้กับคนอื่นด้วยเช่นกัน และนอกจากนี้สาวเข็มนั้นก็ยังเผยถึงบั้นปลายของชีวิตเธอด้วยว่า ตนและครอบครัวจะย้ายถิ่นฐานจากกรุงเทพไปปักหลักสร้างรีสอร์ทเล็กๆที่จังหวัดเชียงใหม่ ที่เลือกเชียงใหม่เพราะว่าวัดที่ไปปฏิบัติธรรมนั้นอยู่ที่เชียงใหม่นั่นเอง ขอขอบคุณข่าวจากไทยสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ